สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางด้วยจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าที่มารับชมแนวทางแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้วันจันทร์วันที่สี่เดือน อ่าเมษาเนาะจ้าเดือนสี่เดือนเมษายนเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดือนใหม่ อ่ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า เริ่มเข้าสู่เดือนใหม่แต่แนวทางก็คือพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้ายังอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แบบนี้เนาะจ้าอยู่นำกันกับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบดนๆยาวๆกันไปเลยละกันเนาะจ้า อ่ะสำหรับผลสรุป ฮานอยมัดรวบอ่าฮานอยเม็ดเดียวของเมื่อวานวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสาม ให้เด่นไปที่เก้า วิ่งลูดจ้า สำสำหรับตัวจับคู่นี่คือไอ้จอยจับให้แปดคู่เนาะให้เด่นอยู่ตัวเดียวจ้าสำหรับน้อยสูตรเม็ดเดียว เฉพาะกิจจะโบนออกสามเก้าแปดนะเก้าแปดตัดเลขพี่น้องออกมาเก้าแปดเขาเด่นเก้าวิ่งลูดเก้าจ้าสำหรับเฉพาะกิจ บนลางเกตหกผ่านไป สำหรับรอบพิเศษจ้าห้าเก้าหนึ่ง สำหรับเก้าหนึ่งนี่คือจับคู่เข้ากันไปตรงๆมาจากเก้าหนึ่งรอบพิเศษจ้า มาตรงๆแต่ว่าเน้นพิษตัวเนาะเด่นเก้าวิรุธเก้ามาจ้าล่างเจ็ดศูนย์ผ่านไป สำหรับรอบปกติจ้าเก้าศูนย์เก้าอ่าศูนย์เก้านี่คือมาครบสามตัวบนเด้อจ้าเด่นเก้าวิรุธเก้าของเฮามาลักลอยได้อีกเนาะเก้าเก้าศูนย์สามตัว รอบปกติอ่าศูนย์เก้าจับคู่เข้าไปที่ตัวกลับ มาตัวกลับเก้าศูนย์จะเด่นเก้าวิ่งรุดเก้าของเฮามาจากตัวที่แอดจอยเน้นเลยนะจ๊ะสำหรับ ศูนย์เก้ารอบปกติจ้า ล่างหนึ่งเจ็ดพลาดไป สำหรับรอบ วี ไอ พี นี่ถือว่าพลาดไปเนาะผลคือห้าห้าสามล่างหกห้าจ้า อายินดีกับคนที่ตามด้วยนอกจากสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่สามสิบเอ็ดเมื่อวานนี่ปังเข่าสองน้อยเนาะจ้าโอ้โหเสียดายเก้าแปดรอบเฉพาะกิจเนาะถ้าบสันสามน้อยเต็มเต็ม อืม อ่ะตามนี้เลยนะจ๊ะสำหรับผลสรุปฮานอยเมื่อวานจ้าอ่ะฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่หนึ่งมื้อนี้แนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบ่สีมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะจ้า วันที่หนึ่งนี่คือหลากหลายแนวทางเนาะจ้ามักแนวทางใดสนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เด้อจ้าเด้อ สำหรับรัฐบาลไทยกับแอจอยลงให้สองสูตรนะจ๊ะสูตรแรกก็คือ ลงไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะจ้ะก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้ะอ่าวันที่หนึ่งอ่ะฮานอยอ่ารัฐบาลไทยสายด่วนหกคู่เด่นจับหายหกคู่เด่นก็ลงมือนี้ตอนเช้าๆเนาะจ้ะสนใจแนวทางใดก็ ย้อนหลังเอาเลยเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มีลาวพัฒนาให้อีกเนาะโอ้โหมื้อนี้ รู้สึกว่าสิเงียบๆสักหน่อยเนาะจ้ะหลายแนวทาง สำหรับ ฮานอยเม็ดเดียวมื้อนี้ให้ไปที่เด่น เจ็ดวิ่งรูดจ้ะ เด่นตัวเดียวเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจ้ะจับคู่ให้แปดคู่จ้ะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้าจ้าเจ็ดเก้า เดี๋ยวมาเบิกตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวขอเน้นไปที่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดห้าจ้า สำหรับฮานอยเม็ดเดียวนี่ก็คือลากยาวซีน้อยเฉพาะกิจถึง Vip จ้าหรือว่ามักอยู่ในรอบใดก็ลอง นำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันเราจะเมื่อนี้รุ่นลายแนวทางก็ขอให้ปังๆกันทุกๆแนวทางเราจะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยในมื้อนี้ โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านทุกๆแนวทางเลยเราจะมื้อนี้ก็ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นอกจากสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า